ย่าว่าเธอไปอันนี้ลวกไว้เลยนะลูก ไปซอยอันนี้ลวกไว้เลย เพิ่นยังบ่จดอันนี้ตำให้อีเฟยอีหยังก่ออีหยังก่อวังหันเอ้ยนั่นรับเลยลูก
ระเบิดรูหนึ่งนะคะ
จ้ะ
อันนี้ตำอะไรก่อนคะ
อันนี้ตำให้อีหยังก่ออีหยังก่อซื้อมันน่ะ อีหยังก่อนี่เบนซื้อมันน่ะ ลืมไหมแม่ นี่ไหมอีหยังก่อนี่
<laughs>
เอออีเฟิร์นอีเฟิร์นหีเดิน
เออ <laughs>
อีเฟิร์นหีเดินจ้า
น้องเฟิร์นไม่ใช่อีเฟิร์น
อีเฟิร์นมันมักอีเนี่ย
เออ
มันมักหายมักดาตัว มาแต่คอนสวรรค์เลยคะเอา บ้านไหนคอนสวรรค์ อ๋อจ้า
เออดูชุด
อันนี้มัดแมงกลัวนี่เก่ง ว่าหันจะเป็นอีหยัง
มันบอกงามอีหลีแหละ
บ่งามว่าหัน บ่ชอบอ่ะ อันนี้มันยังดีกว่าเธอว่าบ่ เก่งว่าบ่ ฮะ
ผักกันจอง
หมดแล้ว ผักกันจองหมดแล้ว
เออโอเค ไออย่างเดียวเจ้
เออลวกเข้ากันลวกเหมือนนี่เพราะว่าเวลา เออซ้ำอีกก็ได้เวลาต่ำสมเข้าแต่กระหล่ำให้ก็ได้ อันนี้เราลวกมาตำมั่วไง
ไปไปไป
จ้ะนั่งรอนะคะ อันบ่ได้ยินเสียงอย่างดอกอยากไล่แต่เสียงดนตรี
วันนี้เขามีงานแต่งใกล้ๆครับก็เลยจะได้ยินเสียงดนตรีนะ
จัดผักมา เอาเจ็ด8 คูณ 17อะไรนะ8 คูณอีหยังนะ6 คูณ 18หรืออะไรนะจ้านั่นแหละ ฮะ
8 คูณ 16
เออนั่นแหละ
6 คูณ 18 8 คูณ 16
ส้มตำ เอาอีเฟิร์นนะเนี่ย อันนี้ของอีเฟิร์น ต่อไปต้นนี้ใช่ไหมต้นนี้มาก่อนใช่ไหม
ระเบิดหนึ่งป่าหนึ่ง
ระเบิดนะคะป่าหนึ่งด้วย ป่าหนึ่งนะคะ ให้อีเฟิร์น
นี่ไง ถุง
เออนี่ให้อีเฟิร์นอีเฟิร์นตัวเล็กนะ
เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอา
เออ อะไรให้อีเฟิร์นเด้อ
เอาวางบนโต๊ะก็ได้เออแล้วน้องมาเอา
อันนั้น ผักกระถินอยู่ไหนหาตรงนั้นมาให้ย่าหน่อย อยู่ในตู้เย็นไหม ห่อผักกระถินน่ะ โอ้ใช่ใช่ใช่ จ้ะโอเคจ้ะ ทุกคนรอนะคะ นั่งนานๆรอนานๆนะคะ
ระเบิดหนึ่งป่าหนึ่งขนมจีนสุกี้หมูสุกี้ทะเล
ปางเสร็จแล้วอยู่ไหน อ่ะ
ตำเบิด
ต่อไปตำเบิดใช่ไหม ต่อไปตำเบิดนะคะ ลวกลูกชิ้นมา5ก้อน ลวกลูกชิ้นมา5ก้อน ไม่ต้องลวกนานหรอกเอามาเถอะ จ้ะโอเคจ้ะ เรียบร้อยนะคะ เอา ต่อไปอะไร
กี้หมูหนึ่งทะเลหนึ่ง
กี้หมูหนึ่งทะเลหนึ่งค่ะ